สวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้นะคะพอใจจะพาทุกคนมาทำวาฟเฟิลไส้กรอกแบบนี้เลยค่ะ ส่วนผสมนะคะ ปริมาณนะคะพอใจจะติดไว้ใต้คลิปนะคะ แต่เรามาดูกันก่อนเลยค่ะว่าเราจะใช้อะไรกันบ้างนะคะหนึ่งนะคะ แป้งค่ะ
แป้งสาลี
แป้งค่ะ
แป้งแป้งสาลีนะคะ
แป้งใส่
อเนกประสงค์
แป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ แล้วก็
แล้วก็น้ำค่ะ
นม
นม
อันนี้
อันนี้ก็จะเป็น
เป็นอะไรครับ
เป็นน้
น้ำมันพืช
น้ำมันพืช
ำน้ำมันเชื่อ
แล้วก็อันนี้คือน้ำตาล
ตอนนี้มันคือน้ำตาล
ไข่สองฟอง
ไข่สองฟอง
แล้วก็อันนี้เป็นเนยนะคะ อันนี้เนยละลายแล้วนะคะร้อนจีเลยเนี่ย
อัน นี้แล้วค่ะ
แล้วก็กลิ่นวานิลา
กินไหมอ่ะ
เกลือ
เกลือ
ผงฟู
ผงฟู
นี่ค่ะ
นี่ค่ะ
ไปทำกันเล
ไอ้ทำกันนั่นก็อะไร
ย ขั้นตอนแรกนะคะ เราใส่แป้งนะคะ ลงไป ใส่หมดเลยไหมอะ
มากค่ะ
โอเค ใส่แป้งไปหมดเลย แล้วก็ใส่เกลือลงไปนะคะ ปริมาณอยู่ใต้คลิปเลยนะ เกลือ ก็สุดท้ายผงผงฟูค่ะ ฟูแล้วก็ล่อนลงไปเลยนะคะ
ไอ้นี่เขียนก่อนก็ได้ แล้วค่อยเขียนไป
อืม
โอเค
เรียบร้อยค่ะ แป้ง นี
ให้แบบนี้นะครับเนื้อละเอียดเลย
่ ให้เนื้อละเอียดอย่างนี้เลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะใส่ไข่ลงไปนะคะ ไข่ลงไปก่อนนะ โอเค พอใส่ไข่เสร็จนะคะ อ่ะ พอเราใส่ใส่ใส่ไข่เสร็จนะคะ ก็ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ อืม แล้ว อืม แล้วก็คนให้พอเข้ากันนะคะ ไม่ต้องให้น้ำตาลละลายหมดก็ได้นะคะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะใส่นมเข้าไปนะคะ ใส่ครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ อ่าหนักหนักหนัก ใส่ครึ่งหนึ่งก่อนนะ
พอละพอละ
ก็คน คนนิดนึง โอเค ต่อไปใส่กลิ่นวานิลา กลิ่นวานิลาใส่ลงไปเลย คนให้เข้ากัน ต่อไปนะคะใส่แป้งใส่แป้งที่เราร่อนไว้เมื่อกี้ลงไปนะคะใส่หมดเลยนะ
เอาตะกร้อมาก่อน
เดี๋ยวเอาตะกร้อไปก่อนอ่ะ หยดหยดหยดโอเค ใส่ลงไปให้หมดเลย ใส่ไปให้หมดเลย โอเค แล้วก็คนนะคะ
คนคนให้แป้งมันละเอียด
คนให้แป้งละเอียด ละเอียดกว่าเดิม โหกระมังเล็กไปไหมเนี่ย คนให้แป้งแตกละลายก็พอนะคะไม่ต้องคนนานนะคะ
ลักษณะแป้งเป็นแบบนี้
ลักษณะเป็นแบบนี้เหนียวเหนียว ใครที่ทำเหนียวไม่ต้องตกใจนะคะถูกแล้ว
โอเค
โอเคต่อไปใส่ เอ่อ นม
นมนมที่เหลือ
นมที่เหลือนะคะใส่ลงไปให้หมดเลย อืมอันนี้พอจะใช้เป็นนมแอลมอนด์แทนนะคะแทนนมวัวเพราะว่ามาวินแพ้นมวัวค่ะ
คนก่อน
คน
ค่อยๆคนระวังหก
คนให้เข้ากันเลย คนให้ได้ปริมาณอย่างนี้นะคะ
ให้มันเข้ากัน
คนให้สีมันเข้ากันค่ะ นี่
โอเค
โอเค ใส่อะไรต่อ ต่อไปใส่เนยนะคะ โอ้โห แล้วก็ใส่ น้ำมันพืช
มันพืชลงไป
อืม คนให้เข้ากันเลย เหมือนเราใส่กลีเซอรีนในสลามอะค่ะทุกคนเออ อืม แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ
เอาขึ้นช้าๆแบบนี้
โอเค
โอเคขั้นตอนต่อไป
ขั้นตอนต่อไปนะคะเตรียมไส้กรอกค่ะแล้วก็ โอ๊ะไม้เสียบลูกชิ้นนะคะอันนี้นะคะใช้เป็นไม้เสียบลูกชิ้นขนาดหกนิ้วคูณสามมิลนะคะ แล้วก็ไส้กรอกอันนี้นะคะถ้าใครใช้เป็นหนังกรอบนะคะต้องเอาไม้จิ้มเอาไม้เสียบลูกชิ้นนะคะมา จิ้ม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 ด้วยนะ
หยุดก่อน ตัวนี้ปวดละ
ไปกันต่อ
<laughs> ถ้าเป็นหนังกรอบนะคะต้องใช้ไม้เสียบลูกชิ้นเนี่ยค่ะมาจิ้มจิ้มจิ้มด้วยนะคะไม่งั้นตอนเราอบนะคะหนังมันก็จะระเบิดทำให้แป้งเราระเบิดด้วยนะคะมา
ไปกันต่อ
เตรียมเลย
ครับครับ
นี่นะคะเป็นไส้กรอกหนังกรอบอย่างที่บอกนะคะต้องจิ้มจิ้มจิ้มนะคะจิ้มไม่ต้องเยอะก็ได้นะคะสักแปดเก้าดูก็พอ เออ
โอเคเสียบเลย
เสียบเลย เสียบเงี้ย โอเค นี่นะคะประมาณนี้นะคะทุกคน โอเคขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็เอาแป้งที่เราเตรียมไว้นะคะเทใส่โถนี้เพื่อความสะดวกในการเทลงไปในหลุมนะคะ หลุมเตาอบนั่นแหละ โอ้โหกลัวหกมากเลยอะ ค่อยๆเทนะ
เอาอันนี้เข้าไปได้นะ
โอเค นี่นะคะประมาณนี้นะคะ และอันนี้คือเครื่องทำวาฟเฟิลนะคะ หาซื้อได้ตาม Shopee Lazada ทั่วไปนะ โอเคเดี๋ยวพอได้จะ warm เตาก่อนนะคะเอ้ย warm เออนั่นแหละ
วอร์มเครื่อง
warm เครื่องโอ้ยมือเปียกอะ โอเค รอ นี่นะคะเดี๋ยวพอเราจะทดลองก่อนสักสองไม้นะคะ ก่อนอื่นนะคะให้เราใส่แป้งลงไปก่อนสัก
อ่ะ
คือเอ่อ
เดี๋ยวก่อน บางเครื่องเขาให้หา
อ๋อบางเครื่องนะคะเขาจะทา เนยใช่ไหม
ทาน้ำมันลงไป
ทาน้ำมันลงไปก่อนนะคะมันจะได้ไม่ติดแต่ว่าเครื่องพอจะมันไม่ติดนะคะเพราะมันเป็นเครื่องเทฟรอนค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวใส่ลงไปครึ่งอันครึ่งอะไรเขาเรียกว่าอะไรครึ่งหลุมก่อน
ครึ่งหลุม
โอเค
มาพอละ
อ่า
แต่ตรงนี้ตรงนี้กัน
ครึ่งหลุมเสร็จอ่ะเดี๋ยว
ตรงแต่ตรงนี้ ได้ละ
แล้วก็เราจะเอาไส้กรอกนะคะ
ใส่ลงไปแล้วกิ้งให้ทั่ว
ใส่ลงไปแล้วกลิ้งให้ทั่ว
โอเคแล้ววางลงไปเลย
อะไร มองกลับมาแล้วนะ
ข้างนึงก็เหมือนกัน
มา
ว้าย
โอเคแล้วปิดฝา
ปิดฝา
ไม่มาเลย
รอสักกี่นาทีนะ
หนึ่งนาที
หนึ่งนาทีครึ่งค่ะ รอ หนึ่งสอง นี่นะคะความเร็วความช้านะคะขึ้นอยู่กับขนาดของเตานะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเราจะลองเปิดดูนะคะว่าได้หรือเปล่าลุ้นลุ้น ว้าย โอ้ร้อนได้ไหมเนี่ย
อ๋อขึ้นค่อยๆเอาขึ้น
ไม่ได้ไม่ติด ของหัวใจนะคะต้องสองนาทีค่ะ
เปิดเลย
นี่ สภาพ
กลับด้าน
กลับได้เหรอ เฮ้ย
เอาออกมาเอาออกมาแล้วก็
เนี่ยเดี๋ยวฝากไว้ก่อนนะ
อันนี้ด้วยอันนี้ด้วยอันนี้ด้วย บอก
เท เทครึ่งหนึ่งก่อนนะคะเทครึ่งแบบครึ่งเลย น้อยกว่าน้อยครึ่งก็ได้
ได้ละได้
โอเคประมาณนี้นะคะ ไอ้
ได้ละได้ละ ฝั่งนี้ไม่เทมาใจเอา เอาด้านบนเนี่ยครับบอก
เอาด้านข้างบนนะคะลงไป โอเคปิดฝา แล้วก็อบต่ออีกหนึ่งนาทีนะคะ ได้เวลาแล้วค่ะทุกคน โอ้โห ร้อน ไอ้ โอ้หน้าตาได้ไหมคะทุกคน ดูอีกอันหนึ่งสิ อ้าอืมโอเค แล้วก็ทำที่เหลือต่อนะคะ
สีซีดไปหน่อยไหม
สีซีดไปหน่อย ฮะ
เอาวางนี้
บาร์บีคิวบาร์บีคิว อืมเราจะเอาสีสวยๆขึ้นมันจะได้ดูสวยๆเออ
ลอง
เอาอีก เดี๋ยวทำต่ออีกสี่ไม้ไหมอะสองไม้อะทำอย่างละสองหรือสี่เลย สี่ไปแล้วกันทุกคน โอ้ย ไปไหน
ได้กี่บท
อีกกี่นาทีนะ
สองนาที
อีกสองนาทีนะคะรอบแรกจะสองนาทีอีกรอบนึงจะหนึ่งนาทีกว่ากว่า ล่อ โอ้
ใจใจหมดแล้ว
รอบนี้สวย
มาเล่นมาเล่นทำด้วยกัน
ก็เล่นก็เล่น
ครับพี่พอใจทำขนมอยู่ครับ
ครับ เดี๋ยวเรากดติดตามช่องช่องนี้ค่ะ
ว้ายเยอะไป
เยอะไปไม่เป็นไรใส่อันนี้
ตักออกไหมตักออกมาใส่
ป๊าป๊าเห็นชิ้นหน่อยป๊าป๊าเห็นชิ้นหน่อย เดี๋ยวผมข่าวเลยกันไปกันต่อ อันนี้ได้
อันนี้เยอะไปหน่อยนะฝั่งนี้ขอคนชม
ตัก ตักออกไหมอันนี้เยอะไปหน่อยอ่ะ
ได้ได้ได้
ร้อนมากเลยเมื่อกี้มือโดน
มันจะล้นมานิดหน่อย
โดนมานิดหน่อยไม่เป็นไรไปรีบปิดทุกคน อีกหนึ่งนาที นี่นะคะได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ อยากกินไหม
กิน
กินเลยขอชิมก่อนนะ อันไหนไม่ร้อนเนี่ยร้อนหมดทุกอัน อืม
มันกินอ่ะ
อืม
มันกินอ่ะ
เป็นไงบ้างเดี๋ยว
ร้อน อร่อยมากเลย อร่อยไหมครับ
อร่อย
อร่อยมากเลยค่ะ ไม่หวานจนเกินไปด้วยนะคะ อืม สูตรนี้ผ่านเลยแหละ
พอใจบีบให้น้อง
เอาวินมา โอ้ร้อน ร้อนมากเลย เอามาวินมา มากินครับวิน กินเร็ว
อ๋อ
อืม เพื่อนๆลองมาทำกันดูนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ ทำขายก็ได้ค่ะ แป้งก็แบบอร่อยมาก อันนี้ฝีมือตัวเองอร่อยแน่นอน อืม ไม้แหลมมาก
วินกินไหม
วินกิน อ่ะ อ่ะ
ไม่ร้อนเปล่า
ไม่ร้อน
ขอไปกินก่อน
พอได้ขอไปกินก่อนนะคะ ทุกคนอย่าลืมกดอะไร
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด
กดตะไคร้
กด subscribe แล้วก็กดติ๊งกิ้งอะไรกิ้งกิ้ง
กด จริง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 
กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้วินด้วยนะ
กดจริง ค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย บาย